พรหมวิหารสี่และแนวทางปฏิบัติ พรหมวิหารสี่ประการคือธรรมครองใจที่ทำให้บุคคลในสังคม พึงประพฤติปฏิบัติ ในทางอันประเสริฐทั้งต่อตนและผู้อื่นประกอบด้วยธรรมสี่ประการ คือ 1. เมตตาหมายถึงความประสงค์ที่จะให้ผู้อื่นมีความสุข 2. กรุณาหมายถึงความประสงค์ที่จะช่วยให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ 3. มุทิตาหมายถึงความยินดีสรรเสริญในความสุขที่ผู้อื่นได้รับ 4. อุเบกขาหมายถึงความวางใจเป็นกลางต่อความสุขและความทุกข์ที่มีต่อตนและผู้อื่นได้รับ 1. เมตตา เป็นความปรารถนาหรือความประสงค์อันเกิดขึ้นในจิตที่จะยังให้ผู้อื่นมีความสุขภายใต้จิตอันบริสุทธิ์ อันจักนำไปสู่การเกิดความกรุณาต่อไป 1. เมตตาแท้คือความปรารถนาที่จะให้ผู้อื่นมีความสุขอย่างแท้จริงอันประกอบขึ้นจากใจที่บริสุทธิ์ไม่แอบแฝงด้วยเพียงหวังประโยชน์แก่ตน 2. เมตตาเทียมคือการแสร้งธรรมด้วยความปรารถนาหรือความประสงค์ที่จะให้ผู้อื่นมีความสุขอันประกอบขึ้นจากใจที่มุ่งหวังประโยชน์แก่ตน การฝึกตนให้เกิดความเมตตา 1. การตั้งมั่นในจิตคือการกำหนดจิตของตนที่จะมีความเมตตาต่อสรรพสิ่ง ทั้งหลายผ่านการทำสมาธิและการภาวนาอย่างเป็นนิจ 2. การแผ่เมตตาคือการภาวนาในจิตพร้อมการสวดด้วยวาจาในการแผ่เมตตาให้แก่สรรพสิ่งทั้งหลาย การแสดงออกในความเมตตา ระลึกถึงความทุกข์ของผู้อื่นและยังจิตให้มีกุศลอยู่เสมอ ไม่เบียดเบียนรังแกหรือเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น มีความรักและความปรารถนาดีที่จะเห็นผู้อื่นมีความสุข ให้ความเป็นมิตรต่อคนรอบข้าง 2. กรุณา เป็นความปรารถนาที่จะช่วยหรือสงเคราะห์ให้ผู้อื่นให้พ้นจากความทุกข์บนพื้นฐานจิตใจอันบริสุทธิ์จนนำไปสู่การใช้ปัญญาเพื่อที่จะหาแนวทางและการประพฤติต่อการสงเคราะห์นั้นให้สำเร็จซึ่งจะยังให้ตนเกิดมุทิตาคือความอิ่มเอิบและยินดีต่อความสุขและการพ้นจากทุกข์ของผู้นั้น ความทุกข์2ประการ ทุกข์ทางกายคือความทุกข์ที่เกิดขึ้นจากการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายทำให้ต้องทนกับการเปลี่ยนแปลงนั้นๆเช่นการเจ็บไข้ได้ป่วยการรู้สึกร้อนหนาว เป็นต้น ทุกข์ทางใจคือความขุ่นข้องหมองใจอันเกิดจากความผิดหวังหรือไม่ต้องตามประสงค์ในสิ่งที่ตนยึดมั่นถือมั่นในสิ่งนั้นๆ ประเภทของกรุณา 1. กรุณาแท้คือการสงเคราะห์ผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ด้วยความปรารถนาที่แท้จริงอันประกอบขึ้นจากใจที่บริสุทธิ์ไม่ได้เพียงสงเคราะห์ผู้อื่นเพราะหวังให้เขาหลงเชื่อหรือยังซึ่งประโยชน์แก่ตน 2. กรุณาเทียมคือการแสร้งทำสงเคราะห์ผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ด้วยความที่ตนมุ่งหวังให้เขาหลงเชื่อหรือเพียงเพื่อหวังในประโยชน์จากผู้อื่นหรือเพื่อเพิ่มความทุกข์ให้ผู้อื่น การแสดงออกในความกรุณา ให้ความช่วยเหลือหรือสงเคราะห์ผู้อื่นตามกำลังทรัพย์ของตนเช่นการบริจาคทรัพย์ให้แก่ขอทาน การช่วยเหลือหรือสงเคราะห์ผู้อื่นให้พ้นจากทุกข์ได้แก่การนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาล การส่งเสริมความดีของผู้อื่นให้เจริญยิ่งขึ้นเช่นการช่วยส่งเสียเด็กกำพร้าให้เล่าเรียนหนังสือ การยังตนให้เป็นประโยชน์แก่ส่วนรวม เช่นการทำความสะอาดวัดวาอารามในวันว่าง บุคคลที่พึงระวังในการแสดงความกรุณา บุคคลที่เกลียดกันหรือเป็นศัตรูกัน เพราะจะทำให้เกิดความขุ่นเคืองความอิจฉา และเพิ่มความบาดหมาง บุคคลที่รักมาก เพราะหากเกิดความทุกข์เพียงเล็กน้อย ย่อมจะทำให้ตนทุกข์ตามไปด้วย บุคคลที่ไม่ยินดีในเรา เพราะความกรุณาสูญเปล่า หรือควรให้กรุณาแก่ผู้อื่น ที่ยินดีในตนจะยังกุศลมากกว่า บุคคลที่มีความใคร่ต่อเรา เพราะจะเพิ่มความใคร่นั้นให้เพิ่มขึ้น 3. มุทิตา มุทิตาเป็นความอิ่มเอิบและยินดีในใจที่ได้เห็นผู้อื่น มีความสุข และการพ้นจากทุกข์อันจะนำไปสู่การส่งเสริม และสนับความสุขหรือความดีนั้นๆให้คงอยู่และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปอันเป็นการกำจัดกิเลสทางใจ ที่ยังให้เกิดแก่อุเบกขาต่อไป ประเภทของมุทิตา 1. มุทิตาแท้คือการทำใจยินดีและแสดงออกถึงความยินดีต่อความสุข และการพ้นจากทุกข์ของผู้อื่น ด้วยจิตอันบริสุทธิ์มิใช่แกล้งทำเพื่อหวังให้ผู้อื่นหลงเชื่อหรือหวังประโยชน์จากเขา 2. มุทิตาเทียมคือการแสร้งทำใจยินดีหรือแกล้งแสดงออกถึงความยินดีต่อความสุข และการพ้นจากทุกข์ของผู้อื่น เพียงเพื่อหวังให้ผู้อื่นหลงเชื่อหรือจะได้รับประโยชน์จากเขา การแสดงออกในมุทิตา แสดงความยินดีต่อผู้อื่นด้วยจิตอันบริสุทธิ์ เมื่อเห็นผู้อื่นมีความสุข ยกย่องสรรเสริญในความดีและความสุขที่ผู้อื่นได้รับ แนะนำหรือเสนอแนะแนวทางต่อการยังประโยชน์ของผู้อื่นให้เจริญยิ่งขึ้นไป อนุโมทนาในกุศลกรรมที่ผู้อื่นได้กระทำ 4. อุเบกขา อุเบกขาเป็นความสงบของจิตใจด้วยการวางใจเป็นกลางต่อความสุขหรือความทุกข์ที่ตนหรือผู้อื่นได้รับที่ประกอบขึ้นด้วยจิตที่ปราศจากความเศร้าหมองหรือความอิจฉาริษยาต่อสิ่งนั้นๆ ประเภทของอุเบกขา 1. อุเบกขาแท้คือการวางใจเป็นกลางต่อความสุขหรือความทุกข์ด้วยจิตอันที่ตนตั้งมั่นโดยแท้มิใช่เพียงแสร้งทำเพื่อให้ผู้อื่นหลงเชื่อ 2. อุเบกขาเทียมคือการแสร้งทำในการวางใจเป็นกลางต่อความสุขหรือความทุกข์เพียงเพื่อหลอกให้ผู้อื่นหลงเชื่อในตน การแสดงออกในอุเบกขา ทำใจจิตเป็นกลางไม่มีความอิจฉาริษยาต่อความสุขที่ผู้อื่นได้รับ มีความเป็นธรรมและความเสมอภาคต่อผู้อื่น จิตใจสงบไม่โต้ตอบต่อสิ่งเราด้วยกายหรือวาจา ให้ความเคารพต่อความคิดและการแสดงออกของผู้อื่น ยอมรับในผลแห่งการกระทำที่ยังให้เกิดขึ้นด้วยตนหรือผู้อื่น บทความจากเว็บไซต์ thaihealthlife.com